ในจังหวัดเชียงใหม่เมืองที่เต็มไปด้วยวัดวาอารามและธรรมชาติงดงาม มีบ้านหลังเล็กๆซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้บ้านหลังนี้เป็นที่อยู่ของ ป้าบัว หญิงชราผู้ใจดีและ เจ้ามณี แมวไทยสีขาวมณีแสนรู้ ป้าบัวเก็บเจ้ามณีมาเลี้ยงตั้งแต่ยังเป็นลูกแมวตัวกระจ้อยร่อย ถูกทิ้งไว้หน้าวัดป้าบัวสงสารจึงนำกลับมาเลี้ยงดู เจ้ามณีจึงรักและผูกพันกับป้าบัวมาก คอยอยู่เป็นเพื่อนป้าบัวทุกที่ และเป็นเหมือนลูกเหมือนหลานที่คอยดูแลป้าบัว ป้าบัวมีอาชีพทำพวงมาลัยขายเจ้ามณีก็จะคอยช่วยป้าบัวทำงานต่างๆในบ้านเช่นคอยไล่นกที่มากินดอกไม้ในสวนคอยเฝ้าไม่ให้ใครเข้ามาขโมยพวงมาลัย และคอยเตือนป้าบัวเมื่อมีคนมาซื้อพวงมาลัย เจ้ามณีเป็นแมวที่ฉลาดและขี้เล่น ป้าบัวเคยสอนให้เจ้ามณีไปหยิบแว่นตาที่โต๊ะมาให้ เจ้ามณีก็ทำตามได้อย่างคล่องแคล่ว ป้าบัวแค่บอกให้เจ้ามณีไปเอาแว่นตา เจ้ามณีก็จะรีบวิ่งไปคาบแว่นตามาให้ป้าบัวทันที วันหนึ่งในขณะที่ป้าบัวกำลังร้อยมาลัยอยู่ในบ้าน ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นป้าบัวเกิดอาการเจ็บหน้าอกอย่างรุนแรง หายใจไม่ออก เจ้ามณีเห็นป้าบัวมีอาการผิดปกติ ก็ตกใจมากรีบวิ่งเข้าไปหาป้าบัวและพยายามปลุกป้าบัวให้ตื่นแต่นอกจากป้าบัวจะไม่รู้สึกตัวแล้ว ยังมีเหงื่อไหลออกมาเต็มใบหน้าของป้าบัวด้วย เจ้ามณีรู้ทันทีว่าป้าบัวไม่สบายหนัก ต้องรีบหาคนมาช่วย ด้วยความฉลาดเจ้ามณีรีบวิ่งออกจากบ้านตรงไปยังร้านขายยาที่อยู่ใกล้กัน เมื่อมาถึงร้านขายยาเจ้ามณีวิ่งเข้าไปในร้านและกระโดดขึ้นไปบนเคาน์เตอร์ส่งเสียงร้องดังลั่นพร้อมทั้งเอาตัวถูกับแขนของ น้องฟ้า เภสัชกรสาว น้องฟ้าเห็นเจ้ามณีมีท่าทางผิดปกติ ก็รู้ทันทีว่าต้องมีเรื่องรีบถามเจ้ามณีว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้ามณีพยายามดึงชายเสื้อของน้องฟ้าให้เดินตามไป น้องฟ้าเห็นท่าทางร้อนรนของเจ้ามณี ก็รู้ทันทีว่าต้องมีเรื่องรีบเดินตามเจ้ามณีไป เจ้ามณีนำน้องฟ้าวิ่งไปยังบ้านของป้าบัว เมื่อน้องฟ้าเห็นป้าบัวนอนหมดสติอยู่บนพื้น ก็ตกใจมากรีบเข้าไปช่วยปฐมพยาบาลป้าบัวเบื้องต้น และโทรศัพท์แจ้งหน่วยกู้ภัยให้มาช่วยนำตัวป้าบัวส่งโรงพยาบาล โชคดีที่น้องฟ้ามาช่วยได้ทันเวลา ป้าบัวได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที และอาการค่อยๆดีขึ้นตามลำดับแพทย์บอกว่าหากมาช้ากว่านี้ป้าบัวอาจเสียชีวิตได้ เมื่อป้าบัวฟื้นขึ้นมาสิ่งแรกที่ถามถึงคือเจ้ามณีน้องฟ้าเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ป้าบัวฟัง ป้าบัวน้ำตาคลอด้วยความซาบซึ้งใจ บอกว่าเจ้ามณีเป็นแมวที่ฉลาดและซื่อสัตย์ เป็นเหมือนนางฟ้าตัวน้อยที่คอยปกป้องดูแลป้าบัว เรื่องราวความกล้าหาญและความจงรักภักดีของเจ้ามณีถูกเล่าขานไปทั่วเมืองเชียงใหม่ เจ้ามณีกลายเป็นฮีโร่ประจำเมือง และได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆมากมาย ป้าบัวรักและเอ็นดูเจ้ามณีมากยิ่งขึ้น ดูแลเอาใจใส่อย่างดีที่สุดบอกว่าเจ้ามณีคือผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตป้าบัวไว้ ตั้งแต่นั้นมาเจ้ามณีก็ยังคงทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของป้าบัวในบ้าน และเป็นเพื่อนคลายเหงาในยามว่าง ทั้งสองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นและงดงามของเมืองเชียงใหม่ เรื่องราวของเจ้ามณีเป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่า สัตว์เลี้ยงก็มีความรักความผูกพันและความจงรักภักดีต่อเจ้าของไม่แพ้มนุษย์และสามารถเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในชีวิตของเราได้